สวัสดีครับท่านผู้ชม ในคลิปนี้ผมก็จะขอพาทุกท่านนั้นย้อนเวลากลับไปในศตวรรษที่ 17 ครับ เพื่อไปสัมผัสกับดินแดนอันน่าพิศวงอย่างราชอาณาจักรสยาม ผ่านมุมมองของชาวตะวันตกคนหนึ่งครับ ซึ่งก็คือคุณพ่อ นิโคลัส แฌร์แวสท่านก็เป็นบาทหลวงฝรั่งเศสครับ ผู้มีโอกาสเดินทางมายังสยาม ในฐานะมิชชันนารีท่านนั้นก็ได้บันทึกถึงสิ่งที่พบเห็นระหว่างการพำนักอยู่ในสยามนานกว่า 4 ปี ลงในหนังสือ Histoire naturelle et politique du royaume de Siam หรือที่รู้จักกันในชื่อภาษาไทยว่า ธรรมชาติและการเมืองแห่งราชอาณาจักรสยามนั่นเองครับ มันถูกตีพิมพ์ในปี 1688 ซึ่งก็เป็นหนังสือที่แบบให้รายละเอียดเกี่ยวกับสยามไว้แบบครบถ้วนที่สุดเล่มหนึ่งในยุคนั้นเลยทีเดียวครับ คุณพ่อแชร์แวร์นะครับ ท่านก็เป็นนักสังเกตการณ์ที่เฉียบแหลมมากเลยครับ ท่านก็ได้บันทึกตั้งแต่เรื่องเล็กๆน้อยๆในชีวิตประจำวันของชาวสยาม ไปจนถึงเรื่องใหญ่ๆ อย่างการเมือง การปกครอง พิธีการต่างๆ และที่สำคัญก็คือ ท่านยังได้วิเคราะห์ความเชื่อมโยงระหว่างสภาพแวดล้อมทางภูมิศาสตร์ กับการเมืองการปกครองของสยามในยุคนั้นด้วยครับ บอกเลยครับว่าหนังสือเล่มนี้เนี่ยมันก็อัดแน่นไปด้วย ข้อมูลแบบที่มันน่าสนใจมากๆ ทั้งภูมิศาสตร์ ภูมิอากาศ ธรรมชาติ วัฒนธรรม ประเพณี ไปจนถึงเรื่องราวของราชสำนัก และการติดต่อกับต่างประเทศเลยครับ เรียกได้ว่าครบทุกแง่มุมของสยามในศตวรรษที่ 17 เลยทีเดียว แล้วอะไรล่ะ ที่มันทำให้คุณพ่อแชร์แวตเนี่ยสนใจที่จะบันทึกเรื่องราวเกี่ยวกับสยามกันนะ อะไรล่ะ มันคือมุมมองที่ทำให้หนังสือเล่มนี้ มันแตกต่างจากงานเขียนของชาวตะวันตกอื่นๆ และที่สำคัญที่สุดเลยครับก็คือ เราจะได้เรียนรู้อะไรบ้างจากหนังสือเล่มนี้ ถ้าเกิดว่าท่านผู้ชมพร้อมแล้วเนี่ยอยากรู้คำตอบ ก็ตามผมมาเลยครับ เราจะออกเดินทางไปพร้อมๆกันแล้ว ทุกท่านทราบกันไหมครับว่าตำแหน่งที่ตั้งของประเทศนั้นเองเนี่ยมันก็จะส่งผลต่อสภาพอากาศโดยตรงเลยนะครับ ราชอาณาจักรสยามในสมัยก่อนก็ตั้งอยู่ใกล้กับเส้นศูนย์สูตร มันก็เลยทำให้มีอากาศที่แบบร้อนชื้นทั้งปี มี 2 ฤดูหลักๆครับก็คือฤดูฝนแล้วก็ฤดูแล้ง โดยฤดูฝนของชาวสยามนั้นก็จะเริ่มต้นขึ้นตั้งแต่ในเดือนมีนาคม ถึงตุลาคมเลยครับแหมแกก็บันทึกไว้อย่างนั้นนะครับ ฝนที่ตกหนักนั้นมันจะทำให้เกิดน้ำท่วม แต่ว่าชาวสยามนั้นน่ะก็จะไม่ได้มองว่าน้ำท่วมน่ะมันเป็นปัญหาใหญ่ครับ เพราะว่าน้ำท่วมน่ะมันจะช่วยเพิ่มความอุดมสมบูรณ์ให้กับผืนดินนั่นเองครับ แต่เอ๊ะทำไมล่ะ มันถึงทำให้ดินดีขึ้นได้นะ นั่นมันก็เป็นเพราะว่าชาวสยามนะครับ พวกเขาปลูกข้าวเป็นอาหารหลัก และข้าวก็เป็นพืชที่ต้องการน้ำมากในการเจริญเติบโต น้ำท่วมมันก็จึงเป็นเหมือนตัวช่วยทำให้ข้าวนั้นสามารถเจริญเติบโตได้ดี นอกจากนี้น้ำท่วมมันก็ยังคงพัดพาเอาตะกอนที่มีแร่ธาตุต่างๆ มาสะสมไว้บนหน้าดินครับทำให้ดินน่ะอุดมสมบูรณ์เหมาะแก่การเพาะปลูกพืชชนิดอื่นๆตามมาด้วย แต่เดี๋ยวก่อนนะครับ น้ำท่วมน่ะมันก็ใช่ว่าจะมีแต่ข้อดีเสมอไปนะครับ เพราะว่าพืชบางชนิดนั้นมันก็ไม่ชอบน้ำแฉะๆยกตัวอย่างเช่นมะม่วงกับทุเรียนเนี่ยที่อาจจะให้ผลผลิตน้อยลง ถ้าเจอน้ำท่วมนานๆเข้าหรอครับ พอพูดถึงข้อดีของน้ำท่วมกันไปแล้วเนี่ย ผมก็ขอแอบเล่าถึงความท้าทายที่มันมาพร้อมกับน้ำท่วมกันบ้างดีกว่าครับ อย่างที่บอกไปตอนต้นนั่นแหละครับว่า ภูมิศาสตร์นั้นมันก็จะมีผลต่อการเดินทางด้วย และในสมัยก่อนครับ การคมนาคมทางบกของชาวสยามน่ะ มันยังไม่เจริญเท่าไหร่นะครับ การเดินทางส่วนใหญ่น่ะ พวกเขาจึงต้องอาศัยแม่น้ำลำคลองเป็นหลัก และพอพูดถึงฤดูฝนเนี่ย น้ำในแม่น้ำมันก็จะเอ่อล้นตลิ่งเลยครับ การเดินทางค้าขายทางเรือเนี่ย มันก็อาจจะไม่สะดวกเท่าไหร่ แถมยังเสี่ยงอันตรายจากเรือล่มได้ด้วย แต่ว่าชาวสยามเองครับก็สามารถปรับตัวได้อย่างน่าทึ่งเลยนะครับเนี่ย พวกเขาอ่ะก็จะใช้เรือเล็กๆครับ ในการเดินทางในช่วงที่แบบน้ำท่วมขัง แล้วก็ยังใช้ประโยชน์จากน้ำท่วมในการจับปลา ซึ่งมันมีมากมายเลยครับในช่วงนี้เนี่ยและอย่างที่เรานั้นก็รู้ๆกันดีครับว่าสยามน่ะป่าไม้นั้นมันก็ถือเป็นทรัพยากรที่แบบสำคัญมากๆ ทีนี้ครับในสยามประเทศน่ะก็จะมีป่าไม้มากมายหลากหลายชนิด ทั้งแบบไม้เนื้อแข็งที่แบบใช้สร้างบ้านเรือนไปจนถึง ไม้เนื้อหอมที่ใช้ทำเครื่องประดับแล้วก็ยาสมุนไพรได้เลยครับ ไฮไลท์ของเรื่องนี้เนี่ยมันก็อยู่ที่ไม้กฤษณานี่แหละครับ หรือที่ชาวบ้านเรียกกันว่า ไม้หอม ซึ่งมันเป็นไม้ที่แบบมีค่าหายาก มีกลิ่นหอมเฉพาะตัว คนสมัยก่อนน่ะก็จะนิยมนำมาทำธูปหอม น้ำหอม แล้วก็ยากันครับ และที่น่าสนใจก็คือ ไม้กฤษณานั้นก็จะเป็นสินค้าส่งออกที่แบบสำคัญของสยามประเทศในยุคนั้นเลยครับ โดยเฉพาะการค้าขายกับชาวจีน แล้วก็ชาวต่างชาติอื่นๆ เอาละครับ พอพูดถึงป่าไม้กันแล้วเนี่ย คราวนี้เรามาดูผลไม้กันบ้างดีกว่าครับ ผลไม้ในสยามน่ะก็ขึ้นชื่อในเรื่องของรสชาติ หวานอร่อย เป็นที่ชื่นชอบของทั้งชาวต่างชาติ แล้วก็ชาวสยามนะครับ ในด้านของคุณพ่อแชร์แวดเอง ท่านก็ได้บันทึกถึงผลไม้ไว้หลากหลายชนิดเลยนะครับ ที่ท่านน่ะได้ลองชิมดู ผลไม้ที่ท่านประทับใจพิเศษก็คือมังคุดครับ ราชาแห่งผลไม้ที่มันมีรสชาติ หวานอมเปรี้ยว ท่านบอกว่ารสชาติของมังคุดนะครับ มันอร่อยมากๆ จนท่านน่ะแทบจะลอยได้เลยทีเดียว จนอยากจะส่งไปให้คนยุโรปน่ะได้ลองชิมกันทั้งยุโรปกันเลยทีเดียวครับ นอกจากมังคุดแล้วอ่ะท่านยังได้พูดถึงทุเรียนครับ ซึ่งก็จะเป็นราชาแห่งผลไม้อีกชนิดหนึ่งที่ขึ้นชื่อในเรื่องของกลิ่นอันเป็นเอกลักษณ์ ท่านบอกว่าทุเรียนครับมันมีกลิ่นแรงมากๆ แต่ว่ารสชาติน่ะมันก็อร่อยดีนะ หวานมัน ใครได้ลองแล้วก็เป็นต้องติดใจไปทุกรายเลยทีเดียว แต่จะทุกรายจริงไหมเนี่ย ผลไม้ชนิดอื่นนะครับที่ท่านได้พูดถึงก็คือมะละกอที่แบบมีรสชาติที่หวานอร่อยกินง่ายแถมยังมีประโยชน์ต่อสุขภาพอีกด้วยนะเนี่ยคราวนี้เรามาดูสัตว์ป่ากันบ้างดีกว่าครับทุกท่านสยามในอดีตเนี่ยก็จะมีสัตว์ป่ามากมายหลากหลายชนิดทั้งสัตว์บกสัตว์น้ำสัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำครับสัตว์ปีกเนี่ยเรียกได้ว่าครบทุกประเภทสัตว์น้ำที่พบได้มากที่สุดเนี่ยก็คือปลาครับมันมีหลากหลายสายพันธุ์มีทั้งปลาตัวใหญ่ตัวเล็กปลาแม่น้ำปลาเค็มนะครับโอ้โหชาวสยามเนี่ยก็นิยมนำปลามาทำอาหารหลากหลายชนิดนะครับทั้งต้มผัดแกงทอดย่างนะครับแต่ว่าการจะจับปลาเนี่ยมันก็ต้องระมัดระวังกันหน่อยนะครับเพราะว่าในแม่น้ำลำคลองอ่ะสมัยนั้นมันยังคงมีจระเข้แบบชุกชุมอาศัยอยู่ครับซึ่งมันจะเป็นสัตว์ที่อันตรายมากๆชาวสยามน่ะจึงต้องระมัดระวังครับในการลงไปหาปลาแต่ละที ส่วนสัตว์ที่แบบพบได้มากที่สุดในยุคนั้นก็คือแรดครับ ซึ่งมันเป็นสัตว์ที่แบบดุร้ายนะครับแล้วก็อันตรายมากๆชาวสยามน่ะก็จะต้องระมัดระวังในการเข้าป่าเพราะว่าอาจจะโดนแรดเนี่ยขวิดเอาได้นั่นเองครับแล้วก็สัตว์บกอีกชนิดหนึ่งที่สำคัญมากๆนะครับสำหรับชาวสยามก็คือช้างนั่นเองครับซึ่งเป็นแบบเป็นสัตว์คู่บ้านคู่เมืองเลยก็ว่าได้ พวกเขาอ่ะก็จะช่วยในการเดินทางขนส่งสินค้าทำการเกษตรครับแล้วก็ทำการสงครามอีกด้วยนอกจากนี้เนี่ยยังมีสัตว์ป่าอีกหลายชนิดนะครับที่คุณพ่อแฌร์แวสนั้นท่านได้บันทึกเอาไว้ เช่นกวางเสือหมีลิงกระทิงนกยูงโอ้โหเรียกได้เลยครับว่าสยามน่ะก็ได้เป็นอดีตดินแดนที่อุดมสมบูรณ์ไปด้วยสัตว์ป่าจริงๆเลยนะครับเนี่ย แม่น้ำในสยามนั้นมันก็ไม่มีแค่ปลาเท่านั้นครับแต่ยังมีสัตว์อื่นๆอีกมากมายทั้งสัตว์ที่เป็นมิตรแล้วก็สัตว์ที่เป็นอันตรายครับ แล้วเพื่อนๆรู้กันไหมครับว่า แม่น้ำในสยามเนี่ยมันก็จะเหมือนกับเป็นเส้นเลือดใหญ่นะครับที่แบบคอยหล่อเลี้ยงชีวิตของผู้คนในสมัยนั้นเลยล่ะมีแม่น้ำหลากหลายสายครับที่สำคัญมากๆแต่ที่สำคัญที่สุดเลยก็คือแม่น้ำเจ้าพระยานี่แหละครับ แม่น้ำเจ้าพระยานะครับเป็นแม่น้ำที่ยาวที่สุดในประเทศไทยไหลผ่านหลายจังหวัดตั้งแต่ภาคเหนือลงมาจนถึงอ่าวไทยทำให้เกิดท่าเรือครับที่สำคัญหลากหลายแห่ง ท่าเรือที่สำคัญที่สุดในสมัยนั้นก็คือท่าเรือกรุงเทพครับ ซึ่งมันเป็นจุดศูนย์กลางการค้าขายที่สำคัญสามารถรองรับเรือสำเภาขนาดใหญ่ได้อย่างสะดวกสบาย สมัยก่อนครับการเดินทางทางน้ำน่ะมันจะเป็นอะไรที่แบบคึกคักมากๆเลยครับท่านผู้ชมลองนึกภาพดูสิครับแม่น้ำเจ้าพระยาน่ะมันก็จะคึกคักเต็มไปด้วยแบบเรือขนสินค้าที่แบบหลากหลายเลยครับไม่ว่าจะเป็นเรือพายเรือแจวนะครับสวนกันไปสวนกันมาดูมีชีวิตชีวาสุดๆไปเลยครับ ท่าเรือกรุงเทพเนี่ยก็คร่ำครึไปด้วยผู้คนครับที่มาค้าขายทั้งชาวสยามชาวจีนชาวต่างชาติฝรั่งมอญลาวเขมรโอ้ยเต็มครับเสียงพ่อค้าแม่ค้าเนี่ยตะโกนโหวกเหวกเรียกลูกค้าต่อราคากันเนี่ยแบบสนุกสนานมากครับแล้วภาษาไทยเนี่ยมันก็ดันเป็นภาษากลางในยุคนั้นซะด้วยครับในการซื้อขายกัน นอกจากนี้ครับยังมีท่าเรือนอกอีกนะครับที่แบบมันสำคัญมากอีก2แห่งก็คือท่าเรือจันทบุรีทางตะวันออกเฉียงใต้ของสยามแล้วก็ท่าเรือมะริดครับจะอยู่ทางตะวันตกเฉียงใต้ของสยามนั่นเอง ท่าเรือจันทบุรีครับก็จะเป็นเหมือนเมืองท่าที่สำคัญในการค้าขายกับจีนแล้วก็ยวน ส่วนท่าเรือมะริดครับจะเป็นท่าเรือที่สำคัญในการค้าขายกับอินเดียและยุโรปนั่นเองครับและด้วยการค้าขายทางเรือกับต่างชาตินี่แหละครับมันก็เลยทำให้สยามนั้นได้รับอิทธิพลทางวัฒนธรรมจากต่างชาติมากมายทั้งภาษาศิลปะวัฒนธรรมและวิทยาการต่างๆอย่างเช่นการต่อเรือครับที่ชาวสยามน่ะได้รับอิทธิพลจากชาวตะวันตกทำให้พวกเขาสามารถต่อเรือขนาดใหญ่ได้เพื่อใช้ในการค้าขายและการทูตนั่นเองครับ แต่ว่าการเดินทางทางน้ำในสมัยก่อนครับมันไม่ได้สะดวกสบายเหมือนกับทุกวันนี้นะครับเพราะว่าทุกวันนี้เนี่ยมันมี GPS ครับแล้วก็มีดาวเทียมด้วยพวกเขาต้องใช้เวลาเดินทางกันนานมากเลยครับแถมยังต้องเสี่ยงอันตรายจากพายุและโจรสลัดอีกด้วย ผมเคยเจอเรื่องราวของเรือสำเภาที่แบบเดินทางไปค้าขายกับจีนครับแล้วก็เจอพายุเข้ากลางทะเลต้องลอยคออยู่หลายวันกว่าจะหาฝั่งเจอเลยนะครับ แถมบางครั้งก็เจอโจรสลัดที่แบบปล้นเรืออีกต่างหากเสี่ยงอันตรายมากๆเลยครับแต่ถึงอย่างนั้นน่ะชาวสยามเองก็ยังคงใช้ประโยชน์จากแม่น้ำลำคลองได้อย่างเต็มที่ทั้งการเดินทางค้าขายประมงและเกษตรกรรมครับ แม่น้ำลำคลองในสยามน่ะก็จึงเป็นเหมือนกับเส้นเลือดใหญ่ที่คอยหล่อเลี้ยงชีวิตของผู้คนอย่างแท้จริงเลยทีเดียว เรามาดูกันต่อในเรื่องของศาสนากันบ้างครับศาสนาพุทธเนี่ยก็จะถือเป็นศาสนาหลักของชาวสยามในยุคนั้นครับ ชาวสยามนั้นจะให้ความเคารพนับถือกับพระพุทธศาสนาเป็นอย่างมากเห็นได้จากวัดวาอารามที่มันมีอยู่ทั่วทุกหัวระแหง วัดในสมัยก่อนนั้นมันก็ไม่ได้เป็นแค่สถานที่ประกอบพิธีกรรมทางศาสนาเท่านั้นนะครับแต่ว่ายังเป็นศูนย์กลางทางการศึกษาศิลปะวัฒนธรรมและวิถีชีวิตของชุมชนอีกด้วย ชาวสยามนั้นพวกเขาก็จะเข้าวัดทำบุญกันเป็นประจำครับพระสงฆ์ก็จะมีบทบาทสำคัญในการเผยแพร่หลักธรรมคำสอนช่วยอบรมสั่งสอนชาวบ้านให้ประพฤติตนอยู่ในศีลในธรรมนั่นเองครับ ในด้านของการบวชเรียนมันก็จะเป็นประเพณีที่สำคัญมากๆของชาวสยามอีกอย่างหนึ่งครับ บรรดาพ่อแม่เองก็จะมักนิยมส่งลูกหลานเข้าวัดเพื่อศึกษาเล่าเรียนฝึกฝนตนเอง และเพื่อเป็นการทดแทนบุญคุณของบิดามารดาด้วยนะครับและที่ขาดไม่ได้เลยก็คือพิธีกรรมครับ ที่แบบชาวสยามน่ะก็ประกอบกันตามความเชื่อทางศาสนาครับอย่างเช่นพิธีการแห่เทียนพรรษามันก็จะเป็นการเฉลิมฉลองที่แบบยิ่งใหญ่มีการแห่เทียนพรรษาที่ตกแต่งอย่างสวยงามไปรอบๆเมืองเพื่อนำไปถวายวัดแล้วก็จะมีพิธีทอดกฐินครับมันจะเป็นการถวายผ้าไตรจีวรแล้วก็เครื่องอัครบริขารแก่พระสงฆ์ที่จำพรรษาครบ3 เดือน มีพิธีลอยกระทงมันจะเป็นการขอขมาต่อพระแม่คงคาและบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ตามความเชื่อ คุณพ่อแชร์แวดนั้นแกก็ยังได้บันทึกถึงพิธีสงกรานต์ด้วยนะครับว่ามันเป็นการเฉลิมฉลองปีใหม่ของคนไทยแล้วก็มีการสรงน้ำพระรดน้ำดำหัวผู้ใหญ่แล้วก็เล่นสาดน้ำกันอย่างสนุกสนานอีกด้วย นอกจากนี้ครับยังมีประเพณีอื่นๆที่มันน่าสนใจอีกมากมายอย่างเช่นการแต่งงานแบบไทยๆที่จะมีขั้นตอนและพิธีกรรมที่เป็นแบบเอกลักษณ์มากๆเรื่องราวของการแต่งงานเนี่ยมันก็น่าสนใจไม่แพ้กันเลยนะครับทุกท่าน ชาวสยามในยุคนั้นครับพวกเขา ก็จะแต่งงานกันแบบเร็วมากๆเลยนะครับผู้ชายน่ะจะแต่งงานกันตั้งแต่อายุ 15 ถึง 16 ปีผู้หญิงแล้วเราก็จะอยู่ที่ 13 ถึง 14 ปีครับก็จะสามารถแต่งงานกันได้แล้ว ประมาณว่าเด็กม.2 เนี่ยก็มีผัวมีเมียกันแล้วนั่นแหละครับแต่เอ๊ะทำไมล่ะถึงแต่งกันเร็วขนาดนี้นะ ผมก็แอบไปหาข้อมูลมานะครับซึ่งหลายๆแหล่งครับเขาก็บอกกันนะครับว่ามันเป็นเพราะว่าอายุขัยของคนสมัยก่อนครับมันจะสั้นกว่าในปัจจุบันเป็นอย่างมาก มนุษย์น่ะก็เลยต้องรีบแต่งงานกันเร็วครับจะได้มีลูกมีหลานไว้ช่วยทำมาหากินกันนั่นเองเรียกได้ว่า ถ้าคุณพ่ออายุแบบ24เนี่ยคุณลูกก็น่าจะอายุประมาณ10ขวบแล้วล่ะครับอีก4ปีก็หาผัวหาเมียได้แล้วโอ้โหและอีกเหตุผลหนึ่งนะครับก็คือว่าสมัยก่อนเนี่ยมันไม่มีการคุมกำเนิดครับหรือบางทีก็อาจจะไม่รู้ครับว่าอะไรมันทำให้เกิดเป็นบุตรได้ และการแต่งงานช้าน่ะมันก็อาจจะทำให้เกิดปัญหาการท้องก่อนแต่งก็ได้ครับเพราะฉะนั้นน่ะเวลาที่เด็กไปเล่นกันครับแล้วมันป่องก็รีบแต่งมันเลย ขั้นตอนการแต่งงานของชาวสยามนั้นมันก็จะซับซ้อนไม่ใช่เล่นเลยนะครับมันมีทั้งการสู่ขอการมั่นหมายการแต่งงานแล้วก็พิธีต่างๆครับที่แบบต้องทำตามประเพณีเนี่ยมันเริ่มต้นที่แบบการสู่ขอฝ่ายชายครับก็จะส่งเฒ่าแก่ไปเจรจากับพ่อแม่ฝ่ายหญิงถ้าแบบตกลงกันได้น่ะก็จะมีการมั่นหมายโดยฝ่ายชายก็จะมอบของมั่นให้กับฝ่ายหญิงไม่ว่าจะเป็นเงินทองผ้าไหมหรือว่าอะไรก็ตามครับที่ฝ่ายหญิงเขาเรียกเอาแต่พอถึงวันแต่งงานแล้วน่ะ มันก็จะต้องมีพิธีรีตองมากมายครับทั้งพิธีรดน้ำสังพิธีส่งตัวเข้าหอแล้วก็ขั้นตอนอื่นๆอีกมากมายครับที่ล้วนแล้วแต่เป็นความหมายถึงความเป็นสิริมงคลนั่นแหละครับแหมแต่หลายๆคู่ที่ผ่านพิธีแบบนี้มาก็ อันนะการแต่งงานของชาวสยามครับมันไม่ใช่แค่เรื่องของคนสองคนครับแต่ว่ามันจะเป็นเรื่องของสองครอบครัวเลยญาติพี่น้องของทั้งสองฝ่ายเนี่ยก็จะมาร่วมแสดงความยินดีกันแบบอย่างคับคั่งเลยทีเดียว ชาวสยามครับจะขึ้นชื่อในเรื่องของความอ่อนน้อมถ่อมตนมีสัมมาคารวะแล้วก็มีน้ำใจใครมาเยือนเนี่ยก็เป็นต้องประทับใจครับการไหว้นั้นก็จะเป็นสิ่งที่สำคัญนะครับมันจะแสดงถึงความเคารพต่อผู้ที่ชาวสยามพบเจอนะครับมีทั้งการไหว้พระไหว้ผู้ใหญ่ไหว้เพื่อนนะครับก็ไหว้กันเวลาเจอพระเนี่ยชาวสยามครับเขาจะประนมมือแล้วก็ก้มศีรษะลงเล็กน้อยเพื่อแสดงความเคารพครับส่วนเวลาเจอผู้ใหญ่น่ะก็จะยกมือขึ้นไหว้ถ้าเกิดว่ามีเพื่อนก็จะยกมือไหว้ทักทายกันแบบสบายๆ ในด้านของภาษานะครับคุณพ่อแชร์แวดนั้นแกก็ได้บันทึกไว้ครับว่าภาษาไทยน่ะจะมีระดับที่แบบแตกต่างกันไปตามสถานการณ์ อย่างเช่น ภาษาที่ใช้พูดกับพระครับ ภาษาที่ใช้พูดกับผู้ใหญ่ ภาษาที่ใช้พูดกับเพื่อน เวลาที่พูดกับพระครับก็จะใช้ภาษาที่สุภาพเรียบร้อย อย่างเช่นกราบนมัสการขอบพระคุณพระคุณเจ้าอะไรอย่างนี้ครับ ส่วนแบบเวลาพูดกับผู้ใหญ่ครับก็จะใช้ภาษาที่แบบสุภาพเช่นกัน แต่มันอาจจะไม่เป็นทางการเท่ากับภาษาที่ใช้พูดกับพระหรือกับเจ้านั่นเองครับ ถ้าพูดกับเพื่อนแล้วก็จะใช้ภาษาสบายๆเป็นกันเองได้ครับไอ้อูกีมึงอะไรอย่างนี้ครับ ส่วนในเรื่องของการแต่งกายของชาวสยามที่คุณพ่อแชร์ไว้นะครับ แกได้บันทึกไว้เนี่ย แกก็จะบอกว่ามันค่อนข้างเป็นแบบเอกลักษณ์ที่แบบไม่เหมือนใครที่แกเคยไปพบเจอมาเลยครับ ผู้ชายเนี่ยก็จะนุ่งโจงกระเบน สวมเสื้อฝ้ายครับ ส่วนผู้หญิงเนี่ยก็จะนุ่งซิ่นแต่เอ๊ะ ทำไมไม่ใส่เสื้อเนี่ย เรื่องนี้ครับจริงๆแล้วมันก็มีที่มาที่ไปครับ คือว่าสมัยก่อนครับ สาวๆชาวบ้านชาวสยามเนี่ย พวกเขาก็จะนิยมนุ่งซิ่นแค่เข่าหรือเหนือเข่าขึ้นมาหน่อยครับ เท่านั้นเอง แถมยังเปลือยอกอีกต่างหาก ไม่ใช่แค่ชาวบ้านธรรมดานะครับ แม้แต่ผู้หญิงชนชั้นสูงเนี่ยก็ยังแต่งกายแบบนี้เหมือนกัน แต่เดี๋ยวก่อนนะ ไม่ใช่ว่าจะไม่ใส่เสื้อผ้าเลยนะครับ ผู้หญิงบางคนก็ยังคงสวมอยู่ ยังคงแบบเอาผ้ามาปกๆไว้ก็มีครับ หรือไม่ก็อาจจะมีใครที่สามารถสวมเสื้อคอกระเช้าได้ ซึ่งมันก็ดันเป็นเสื้อแบบโลกอนาคตครับ เป็นเสื้อแบบสั้นๆ ปิดไม่มิดชิดอย่างนี้ครับ การแต่งกายแบบนี้เนี่ยมันก็สะท้อนให้เห็นคุณค่าของคนในยุคนั้นครับ ที่ไม่ได้ให้ความสำคัญกับการปิดร่างกายมากนะครับ เอ๊ะ หรือว่าบางทีพวกเขาอาจจะมองเห็นอนาคตก็เป็นไปได้นะ แต่ว่าอีกอย่างหนึ่งครับที่มันน่าสนใจก็คือว่าจริง ๆ แล้วอากาศในสยามนะครับ มันร้อน ตอนนั้นน่ะมันก็ยังไม่มีเครื่องปรับอากาศใช่ไหมครับ พัดลมอะไรเนี่ยมันก็ยังไม่มี พวกเขาเลยต้องใช้เครื่องแต่งกายครับ ในการช่วยทำให้มันคล่องตัวมากขึ้นทำให้มันเย็นสบายมากยิ่งขึ้นนั่นเองครับ แต่เมื่อเวลาผ่านไปแล้ววัฒนธรรมตะวันตกเนี่ยมันเริ่มเข้ามามีอิทธิพล การแต่งกายของชาวสยามเองก็เริ่มเปลี่ยนแปลงไปครับ ผู้หญิงก็เริ่มสวมเสื้อผ้าที่แบบมิดชิดมากยิ่งขึ้น ส่วนผู้ชายเนี่ยก็ยังคงนุ่งโจงกระเบน สวมเสื้อฝ้ายเหมือนเดิมครับ โจงกระเบนเนี่ยก็จะเป็นเหมือนกับผ้าผืนยาว นุ่งโดยการพันรอบตัวแหละครับ แล้วก็หนีบชายผ้าไว้ที่เอวครับ ส่วนเสื้อฝ้ายเนี่ยก็จะทำจากผ้าฝ้ายเนื้อนุ่มใส่สบายๆเหมาะกับอากาศร้อนๆประเทศเรานี่แหละครับ การแต่งกายแบบนี้เนี่ยมันก็จะช่วยชาวสยามคล่องตัวในการทำกิจกรรมต่างๆ ทั้งทำนาทำสวนทำไร่ครับ โอ้โห เรียกได้ว่าทำได้สบาย นี่นะครับสิ่งที่น่าสนใจก็คือผ้าเส้นของผู้หญิงเนี่ยมันก็จะต่างมีลวดลายที่แบบสวยงามแล้วก็แตกต่างกันไปตามท้องถิ่นที่คุณพ่อแชร์แวดนั้นแกได้เดินทางไปด้วยนะครับซึ่งมันก็บ่งบอกว่าวัฒนธรรมแล้วก็ความเป็นมาของแต่ละชุมชนเนี่ย มันก็แตกต่างกันด้วยนะครับและถึงแม้ว่าการแต่งกายของชาวสยามน่ะมันจะเปลี่ยนแปลงไปตามยุคสมัยแล้วใช่ไหมครับแต่ว่ามันก็ยังคงความเป็นเอกลักษณ์แบบไทยๆไว้ได้อย่างเหนียวแน่นเลยนะเนี่ยทีนี้เรามาดูในเรื่องของบ้านเรือนของชาวสยามกันหน่อยดีกว่าครับบ้านเรือนของชาวสยามนะครับก็จะมีเอกลักษณ์เหมือนกันนะครับคือพวกเขาน่ะจะสร้างด้วยไม้เป็นส่วนใหญ่มีใต้ถุนสูงเพื่อป้องกันน้ำท่วมไม้นั้นจะเป็นวัสดุที่หาได้ง่ายในสยามแถมยังแข็งแรงทนทานเหมาะกับการสร้างบ้านเป็นอย่างดี ชาวสยามนะครับก็จะนิยมใช้ไม้ไผ่สร้างบ้านเพราะว่ามันหาง่ายในท้องถิ่นเนื้อแข็งอย่างไม้เต็งไม้รังเนี่ยก็จะใช้สร้างบ้านเช่นกันครับแต่จะนิยมใช้สร้างเสาบ้านแล้วก็โครงสร้างของบ้านมากกว่าส่วนใต้ถุนเนี่ยมันก็จะเป็นภูมิปัญญาของชาวสยามครับที่จะช่วยป้องกันน้ำท่วมขังในช่วงฤดูฝนนั่นเองแล้วในช่วงฤดูฝนทีไรนะครับน้ำในแม่น้ำลำคลองเนี่ยมันก็จะเอ่อล้นท่วมบ้านเรือนเป็นประจำใต้ถุนนะครับมันก็เลยเป็นตัวช่วยสำคัญทำให้ชาวสยามครับใช้ชีวิตได้ตามปกติแม้ในช่วงน้ำท่วมก็ตามแต่สมัยนี้นะครับสมัยนี้เนี่ยพวกเขาก็จะถมดินครับและยิ่งบ้านไกลนะครับมาสร้างที่หลังนะครับก็จะยิ่งถมขึ้นไปสูงเรื่อยๆนะครับและใต้ถุนที่สูงนะครับมันก็ไม่ได้มีดีแค่การป้องกันน้ำท่วมเท่านั้นนะครับแต่ยังช่วยระบายอากาศทำให้บ้านเย็นสบายได้อีกด้วย อากาศในสยามครับมันร้อนอบอ้าวใต้ถุนสูงน่ะมันก็เลยช่วยถ่ายเทอากาศครับทำให้บ้านน่ะไม่ร้อนเกินไปเพราะว่าหลังคาบ้านในสมัยก่อนนะครับพวกเขาน่ะก็จะมุงด้วยจากหรือว่าใบไม้ที่แบบหาได้ง่ายๆตามธรรมชาติครับฝาบ้านน่ะก็จะทำจากไม้ไผ่สานหรือใบจากมันจะไม่เย็นได้ยังไงครับแล้วใต้ถุนน่ะพวกเขายังคงใช้เป็นพื้นที่อเนกประสงค์ได้อีกด้วยครับไม่ว่าจะเป็นการเลี้ยงสัตว์เก็บของทำกิจกรรมต่างๆมากมายเลยครับชาวสยามน่ะพวกเขาก็จะมักเลี้ยงไก่หมูไว้ใต้ถุนบ้านครับเพื่อนำไว้เป็นอาหารเก็บเครื่องมือทำมาหากินเอาไว้ใต้ถุนบ้านอีกด้วยให้มันสะดวกต่อการหยิบใช้งานแถมยังใช้เป็นที่พักผ่อนหย่อนใจพูดคุยกับเพื่อนบ้านได้อีกด้วยนะครับบ้านเรือนของชาวสยามนั้น มันก็ได้สะท้อนเห็นถึงวิถีชีวิตครับความเรียบง่ายความพอเพียงแล้วก็ความกลมกลืนกับธรรมชาติได้เป็นอย่างดีแต่ว่าสิ่งที่สำคัญเลยนะครับก็คือว่าชาวสยามครับพวกเขาน่ะจะมีพฤติกรรมในการแบบรักสนุกมากมีการละเล่นมากมายที่แบบช่วยผ่อนคลายหลังจากการทำงานหนักๆมาทั้งวันแล้วครับก็จะมีมวยไทยเป็นการละเล่นที่ได้รับความนิยมเป็นอย่างมากผู้ชายชาวสยามครับจะนิยมฝึกมวยไทยเพื่อป้องกันตัวและออกกำลังกาย การแข่งขันมวยไทยในสมัยก่อนเนี่ยมันก็ไม่ได้มีเวทีมวยที่แบบหรูหราเหมือนกับทุกวันนี้นะครับ มักจะจัดขึ้นกลางแจ้ง กลางลานวัดอะไรอย่างนี้เลยครับ ไม่มีเชือกกั้นครับ แล้วก็ไม่มียกอีกด้วย แถมยังแบบไม่ใส่นวมอีกด้วยครับ อันนี้คุณพ่อแกก็บันทึกไว้อย่างนี้ครับ คุณพ่อแชร์แวตน่ะแล้วคุณพ่อแกก็บอกครับว่าดูๆแล้วเนี่ย มันก็ดุเดือดสุดๆไปเลย แล้วก็นักมวยนะครับก็จะใช้หมัดเท้าเข่าศอกครับฟาดฟันกันแบบตุ๊บตับตุ๊บตับนะครับโอ้โหอย่างเต็มที่ครับ ไม่มีกติกาครับเตะแต่ละทีเนี่ยดังตับตับตับเลยครับโอ้โห บางครั้งเนี่ยก็จะมีการพันมือครับ แต่ว่าไม่ได้พันแบบให้กันมือตัวเองเจ็บนะ แต่พวกเขาแบบพันมือแล้วก็ชุบน้ำมันดินครับ เพื่อเพิ่มน้ำหนักทำให้หมัดน่ะ มันหนักหน่วงขึ้นไปอีกเอาดิ เรียกได้ว่าใครโดนทุบแต่ละทีนะครับโอ้โหดาวขึ้นเป็นร้อยดวงเลยทีเดียวครับ ส่วนไก่ชนเนี่ยแล้วก็ชนไก่ครับ มันก็จะเป็นการละเล่นที่ได้รับความนิยมไม่แพ้กันครับ ชาวสยามก็จะนิยมเลี้ยงไก่ไว้ชนกันเล่นไว้ใต้ถุนบ้านครับ แล้วก็จะนำมาชนกันเพื่อประลองฝีมือกัน เอาดิครับ ไก่ชนแต่ละตัวเนี่ยก็จะต่างได้รับการฝึกฝนมาอย่างดีครับ มีการเลี้ยงดู เสริมอาหารครับ ออกกำลังกายเป็นอย่างดีครับ มีการซ้อมทุกๆวันครับ และก่อนที่จะนำไก่มาชนกันนะครับ เจ้าของไก่นั้นก็จะพันเดือยให้ไก่ด้วยตัวเองครับ เพื่อเพิ่มความคม เอาดิ ในการต่อสู้ให้มันดุเดือดยิ่งขึ้นครับ เรียกได้ว่าแดงเผือกทั้งสังเวียนเลยทีเดียว ทุกท่านเคยได้ยินตีคีกันไหมครับ มันเป็นการละเล่นที่ใช้ไม้ตีลูกครีให้ลอยไปไกลๆครับ ใครตีได้ไกลที่สุดน่ะก็จะเป็นผู้ชนะ ผมเนี่ยเล่นประจำเลยครับ ลูกคีนะครับมันจะทำจากไม้ที่มีลักษณะแบบกลมแบนครับ ตรงกลางเนี่ยมันจะเป็นปุ่ม เวลาตีเนี่ยมันต้องตีให้โดนปุ่มนะครับ มันจะได้ลอยไปไกลๆครับ แล้วก็จะมีการละเล่นแบบหนังตะลุงด้วยนะครับ มันจะเป็นการแสดงที่ใช้ตัวหนังครับที่ทำจากหนังวัว หรือว่าหนังควายแกะสลักเป็นรูปต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นรูปคนสัตว์เทวดานะครับ มาแสดงประกอบบทพากย์ดนตรีนะครับ นายฉายเนี่ยจะเชิดตัวหนังครับ แล้วก็พากย์เสียงตัวละครไปด้วย มีดนตรีประกอบไปด้วยครับ เช่นกลอง ฆ้อง ฉิ่งอะไรอย่างเงี้ยครับ หนังตะลุงเนี่ยมันก็จะเป็นการละเล่นที่แบบสนุกสนาน แล้วก็ให้แง่คิดแก่ผู้ชมเป็นอย่างมากครับ การละเล่นเหล่านี้เนี่ยมันก็ได้สะท้อนให้เห็นถึงวิถีชีวิตที่เรียบง่ายและสนุกสนาน แถมยังมีชีวิตชีวาของชาวสยามได้เป็นอย่างดีเลยนะครับ ทั้งหมดนี้เนี่ยมันก็เป็นเพียงแค่ส่วนหนึ่งนะครับของศาสนาและวัฒนธรรมของชาวสยามในช่วงศตวรรษที่ 17 ครับ เท่านั้นเองครับ มันยังคงมีเรื่องราวที่แบบน่าสนใจอีกมากมาย ที่รอให้พวกเราไปค้นพบในหนังสือเล่มนี้ครับ แม้เวลาเนี่ยมันก็ผ่านไปเร็วเหมือนกันนะเนี่ยทำคลิปแป๊บเดียวเนี่ยก็ 20 กว่านาทีแล้ว เอาเป็นว่าผมพอแค่นี้ก่อนดีกว่าครับ เพราะว่าช่วงนี้เนี่ยคนก็ดูน้อยลงครับน้อยลงน้อยลงทุกที แต่ก็ยังดีครับที่มีคนดูอยู่ ยังไงก็ตามครับ ทุกคนนั้นก็ยังคงได้รับชมผลงานของผมจากช่องอื่นๆอยู่ดีครับ เพียงแค่ไม่รู้เท่านั้นแหละครับว่าผมอยู่เบื้องหลังของช่องไหน ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ร่วมเดินทางมาตลอดคลิปนี้เลยเหนือสิ่งอื่นใดแล้วก็ถ้าคิดสิ่งไหนแล้วไม่เบียดเบียนคนอื่นนั้น ก็ต้องขอให้สมปรารถนานะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ